สวัสดีค่ะเด็กๆพบกับครูแอดอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในกิจกรรมวิทยาศาสตร์ เด็กๆไม่ได้ไปโรงเรียนไม่ได้เจอคุณครูไม่ได้เจอเพื่อนๆที่โรงเรียนก็ไม่เป็นไรนะคะ เราเจอกันทางออนไลน์ค่ะคุณครูรอดูผลงานของเด็กๆอยู่นะคะเด็กๆอย่าลืมทำผลงานมาส่งให้คุณครูดูด้วยนะคะคุณครูรออยู่นะคะ และกิจกรรมในสัปดาห์นี้ เด็กๆคงจะสนุกกันใช่ไหมคะเพราะว่าเป็นกิจกรรมที่เราเรียนเกี่ยวกับการละเล่นไทยๆใช่ไหมคะ การละเล่นไทยๆมีหลายอย่างเลยมากมายเลยมีมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้วนะคะการละเล่นไทยๆเนี่ยก็เป็นการละเล่นที่เรานำเอาวัสดุที่เรามีอยู่ในบ้านที่มีอยู่รอบๆตัวเรา ในท้องถิ่นของเรามาทำเป็นอุปกรณ์ในการเล่นนั่นเองใช่ไหมคะ ซึ่งตัวอย่างก็เช่น การ เล่นว่าว ซึ่งปู่ย่าตายายก็ได้ทำว่าวให้เด็กๆได้วิ่งเล่นกันนะคะ หรือจะเป็นหมากเก็บใช่ไหมคะเราก็เก็บเอาก้อนหินที่อยู่ในบ้านของเรามาทำเป็นอุปกรณ์ในการเล่นหมากเก็บนะคะ หรืออีกอย่างหนึ่งก็คืออีตักไงคะเราก็เอาเม็ดมะขามที่อยู่ที่บ้านเราในท้องถิ่นของเราเอาใบไม้เอาเศษกระดาษที่เรามีอยู่เอามาเล่นเกมอีตักกันการละเล่นอีตักกันใช่ไหมคะเป็นการละเล่นที่ไม่สิ้นเปลืองเลยเราใช้สิ่งของที่เรามีอยู่ที่เรา ไม่ได้ใช้แล้วนะคะหรือเก็บเอาตามแถวบ้านเรานะคะเอามาเล่นกัน สำหรับกิจกรรมวิทยาศาสตร์ในวันนี้ครูแอดก็จะมีของเล่นซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่ปู่ย่าตายายทำให้เด็กๆเล่นตั้งแต่สมัยโบราณนะคะเป็นอุปกรณ์ที่มีเสียงดังเด็กๆจะชอบเล่นกันมากเลยนะคะ อุปกรณ์อันนี้ก็ทำได้ง่ายๆนะคะแต่เด็กๆอยากจะรู้ไหมคะว่าอุปกรณ์ของเล่นอย่างนี้ คืออะไรรูปร่างหน้าตาเป็นยังไง อยากรู้ไหมคะอยากรู้เดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยนะคะเดี๋ยวครูอาจจะนำมาให้ดูค่ะ ของเล่นชนิดนี้นะคะมีชื่อว่ากองป๋องแปงค่ะ กองป๋องแปงเป็นยังไงนะ น้องสกายเคยเห็นไหมคะ เอ๊ะแล้วน้องบิ๊กไบค์ล่ะคะเคยเล่นหรือเปล่านะ น้องหลินน้องสมาย เคยเล่นไหมคะ เอ๊ะหรือน้องภูมิเคยเล่นเปล่านะเอ๊ะเขาเล่นกันยังไงรูปร่างหน้าตามันเป็นยังไงนะ อยากรู้จังเลยถ้าเด็กๆอยากรู้เดี๋ยวครูแอดจะเอามาให้ดูนะคะ เอาละค่ะเด็กๆของเล่นชนิดนี้มีชื่อว่ากองป๋องแปงค่ะนี่ไงคะกองป๋องแปง กองป๋องแปงเห็นไหมคะเด็กๆวันนี้เด็กๆเคยเห็นไหมคะ น้องสกายเคยเห็นไหมคะเอ๊น้องไหลล่ะเคยเห็นหรือเปล่าวันนี้นะคะครูแอดไม่ได้เอามาแค่อันเดียวนะครูแอดเอามาหลายอันเลยหนึ่ง สอง สองแล้วนะ สามวันนี้ครูแอดเอามาถึงสามอันเลยแต่ก่อนที่เราจะรู้ว่ากองป๋องแปงมันเล่นยังไง เดี๋ยวเด็กๆมาสังเกตกันก่อนนะคะช่วยครูแอดดูก่อนนะว่ากองป๋องแปงเนี่ยรูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไร นะทำมาจากวัสดุอะไรกันบ้างนะคะ ดูเลยอย่างแรกเลยนะกองแรกเลย กองแรกเลยเด็กๆดูสิคะ เอ้ยมีสี สีอะไรคะ สีฟ้าฟ้ามีลายการ์ตูนด้วยใช่ไหมคะขอบคอเป็นสีชมพู แล้วก็มีสีเหลืองวิ มีอะไรอยู่ข้างๆด้วย มีเชือกผูกด้วยลูกปัดค่ะเด็กๆมีกี่ข้างคะ สองข้างแล้วเด็กๆลองสังเกตดูสิคะ วัสดุที่ทำกองป๋องแปงของครูแอดอันเนี้ยทำมาจากอะไรเอ่ย อ่าเขาทำมาจากพลาสติกค่ะเด็กๆนะคะเป็นพลาสติกนั่นเองแต่กองป๋องแปงสมัยโบราณน่ะเขาไม่ได้ทำมาจากพลาสติกนะคะเด็กๆเขาทำมาจากกระดาษค่ะ กระดาษแก้วสมัยก่อนจะมีกระดาษแก้วนะคะเด็กๆแต่วันนี้ครูแอดเอากองป๋องแปงพลาสติกมาให้เด็กๆได้ทดลองได้เล่นกันนะคะได้ลองเล่นดู ว่ากองป๋องแปงเนี่ยมันจะมีเสียงอย่างไร นะคะที่ทำมาจากพลาสติก มีอีกอันหนึ่งใช่ไหมคะอีกอันหนึ่งเอ๊สองอันนี้ หน้าตาเหมือนกันไหมคะ คล้ายๆกันใช่ไหมคะอ๋อ น้อง น้องเตว่าคล้ายกันคล้ายกันตรงไหนคะ ใช่แล้วคล้ายตรงรูปร่างเองใช่ไหมคะมีรูปร่างเป็นทรงเป็นกลมๆใช่ไหมคะเป็นวงกลมเหมือนกันเลยแล้วก็มีเชือกผูกห้อยสองข้างเหมือนกัน มีที่จับเหมือนกันอะไรที่เหมือนกันอีก มีอะไรเหมือนกันอีกนะใครบอกได้บ้างเอ่ย น้องสมายอะไรที่เหมือนกันอีกคะ อ่าทำมาจากพลาสติกเหมือนกันค่ะเด็กๆเก่งมากเลยแต่มีขนาดเป็นไงคะเท่ากันไหม ไม่เท่าใช่ไหมคะอันไหนใหญ่กว่า อันนี้ใหญ่กว่าอันนี้เล็กกว่านะคะ อันนี้ก็คือกองป๋องแปงอีกประเภทหนึ่งทำมาจากอะไรเด็กๆดูให้ดี ทำมาจาก ไม้นะคะทำมาจากไม้แล้วก็มี รูป ร่างเป็นวงกลมเหมือนกันแต่ว่ามี หยักหยักบริเวณขอบขอบ นะคะมีสีเหมือนกันไหมคะเหมือนกับกองนี้ไหมคะ ไม่เหมือนใช่ไหมคะสีไม่เหมือนกันขนาดล่ะคะเท่ากันไหม เกือบเท่าเลยนะคะเด็กๆแง่ เดี๋ยวเราจะมาวัดดูนะว่าขนาดเท่ากันจริงหรือเปล่า ใครจะช่วยครูแอดวัดได้บ้างเอ่ย อ่าใครช่วยได้บ้างคะ น้องบิ๊กไบค์ได้ไหมคะ น้องอันนาน้องอันนามาช่วยครูแอดวัดดีกว่านะคะเดี๋ยวเราจะมาวัดกันว่ากองป๋องแปงสามใบเนี้ย ของครูแอดเนี่ยมันจะมีขนาดเท่ากันไหมนะ นะคะ อ่าเดี๋ยวเราจะมาวัดกันอุปกรณ์ที่ใช้วัดคืออะไรคะเด็กๆเราจะใช้อะไรวัดดี นิ้ว โอ้นิ้วมือเราก็จะไม่รู้ขนาดที่แท้จริงใช่ไหมคะ ที่แม่ขนาดที่เที่ยงตรงเดี๋ยวเราเอาไม้บรรทัดมาวัดกันดีกว่านะคะเด็กๆเอาละค่ะเด็กๆเดี๋ยวเราจะมาวัดกันนะคะ น้องอันดา อย่าลืมนะคะช่วยครูแอดวัดด้วยนี่เอาละค่ะ เรามาวัดกันเลยอันแรกเลยดูสิคะ กองนี้มีขนาดเท่าไหร่เอ่ย ความ ยาวของเส้นผ่าศูนย์กลางกองใบนี้นะคะใบแรกเลยเด็กๆเห็นไหมคะ น้องอันนา วัดได้ที่เลขเก้าเซนติเมตรเห็นไหมคะกองใบนี้ มีเส้นผ่าศูนย์กลางเก้าเซนติเมตรนะคะเดี๋ยวเรามาดูอันอื่นนะคะว่ายาว่ามีขนาดเท่ากันไหม ต่อไปอันนี้อันที่สอง เท่าไหร่นะ น้องไลท์ช่วยครูแอดด้วยนะคะ ใช่ถึงเลขเก้าไหมเนี่ยไม่ถึงค่ะ เอ๊ะเลขอะไรนะเด็กๆ โอ้ที่เลข แปดค่ะเด็กๆนี่แปดแสดงว่าเป็นไงคะ เล็กกว่าหรือใหญ่กว่าคะ เล็กกว่าใช่ไหมคะเอาละเดี๋ยวเราไปดูกองไม้ค่ะ กลองไม้ กองไม้จะมีเส้นผ่าศูนย์กลางเท่าไหร่นะ เดี๋ยวเราจะมาลองดูกัน โอ้ กองไม้ได้เก้าเท่ากับกองใบแรกเลยค่ะ แสดงว่ากองไม้กับกองพลาสติกใบแรกมีความกว้างของเส้นผ่าศูนย์กลาง เก้าเซนติเมตรเท่ากันเลยนะคะเด็กๆอ๋อแสดงว่ากองสองใบ ใบนี้ กับใบนี้ มีขนาด เท่ากันแต่ความหนาล่ะคะเด็กๆหนาเท่ากันไหมคะเด็กๆลองมองดูสิคะ หนาเท่ากันไหม ไม่เท่าใช่ไหมคะ กองพลาสติกจะหนากว่าใช่ไหมคะจะกว้างความหนาเนี่ย มันจะกว้างกว่าแต่กอง ทำด้วยไม้ เป็นไงคะ เล็กกว่าแคบกว่าบางกว่านะคะอ่า นะคะคราวนี้เวลาเล่นล่ะคะ เอ๊ะเขาจะเล่นยังไงให้มันเกิดเสียงนะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าเขาเล่นกันยังไง แล้วเสียงที่เกิดขึ้นเกิดจากอะไร ทำไมถึงมีเสียงได้ เดี๋ยวครูแอดจะลองดูนะคะ ทำให้เด็กๆดูเด็กๆดูนะคะว่ามันเกิดเสียงได้อย่างไร เอาละค่ะเด็กๆเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าเจ้ากองป่องแป่งพวกเนี้ย มันเกิดเสียงได้อย่างไรเอ๊ะทำยังไงถึงจะให้เกิดเสียงนะ น้องออโต้ว่าไงดีคะทำยังไงถึงจะเกิดเสียงได้คะ ให้เขย่าเหรอคะ เอ๊ะแล้วน้องภูมิล่ะคะให้ทำยังไง ให้สั่นพลิกมือไปมา เอาละค่ะเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะคะว่ามันจะเกิดเสียงจริงไหมเดี๋ยวมาช่วยคุณครูเขย่าด้วยนะคะ อ่าเพื่อนน้องออโต้บอกให้เขย่าครูอาจจะลองเขย่าดูนะคะ มีเหมือนกันค่ะแต่เสียงน้อย น้องน้องภูมิบอกให้พลิกมือไปมาใช่ไหมคะเดี๋ยวครูอาจจะลองพลิกมือไปมานะ เป็นไงคะดังไหมคะ โอ้เล่นแบบนี้แสดงว่าทำให้เกิดเสียงแล้วอันอื่นล่ะคะเดี๋ยวเราลองดูนะคะจะเกิดเสียงเหมือนกันไหมถ้าเขย่า ไม่ค่อยเกิดเอาลองดู เออดังเหมือนกันนะคะเดี๋ยวลองดูไม้ล่ะคะแบบที่เป็นไม้จะดังไหมนะ เขย่าก่อน โอ้ไม่ดังอีกดังน้อยนะคะเดี๋ยวลองโน้นนะ โอ้ เป็นไงคะ ดังมากเลย เด็กๆสงสัยไหมคะ ทำไมมันเกิดเสียงได้เพราะอะไร ใช่แล้วค่ะ ถูกต้องเลย ตอนครูแอดจับพลิกไปพลิกมาเนี่ย เด็กๆจะสังเกตเห็น เชือกใช่ไหมคะ เชือกที่ผูกลูกปัดไว้เนี่ย มันเหวี่ยงไปมา มากระทบถูก หน้ากองเห็นไหมคะ เนี่ย เชือกมันกระทบถูกหน้ากอง มันก็ไปตีโดนหน้ากองเนี่ยค่ะ ทำให้เกิดเสียง เกิด เนี่ยทำให้หน้ากองเนี่ยมันสั่นสะเทือนค่ะเด็กๆ มันก็จะเกิดเสียงขึ้นมาใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น เวลาเราจะถ้าเราเหวี่ยงแรงมันก็จะเกิดเสียงแรง ถ้าเราจะเหวี่ยงค่อยๆ มันก็เกิดเสียงค่อยๆ อันนี้คือ เห็นไหมคะ เด็กๆเห็นไหม เชือกมันไม่ได้อยู่นิ่งเห็นไหมคะ มันเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาเห็นไหมคะเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมคะครูแอดเหวี่ยงให้ดูเบา เนี่ยเห็นไหมคะ เห็นไหมคะช้าๆเด็กๆก็จะเห็นว่าเชือกมันเหวี่ยง มากระทบถูกหน้ากอง มันก็ทำให้เกิดเสียงนั่นเองใช่ไหมคะ อ่าน้องต้นไม้ว่ากองสองใบนี้เสียงจะดังเหมือนกันไหมคะ ลองฟังดูอีกทีนะคะ อ่าคราวนี้กองไม้ค่ะ เป็นไงคะเสียงเหมือนกันไหมคะ ไม่เหมือนถูกต้องเลยค่ะ เสียงไม่เหมือนกัน เอ๊ะแล้วทำไมเสียงถึงไม่เหมือนกันล่ะคะ ใครจะบอกครูแอดได้ อ๋อ เสียงไม่เหมือนกันเพราะว่า วัสดุต่างกันใช่ไหมคะ เออเก่งมากเลยค่ะ วัสดุต่างกันเพราะอันหนึ่งเป็นไม้อีกอันหนึ่งเป็นพลาสติก เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ของเล่นป๋องแป๋ง สนุกไหมคะ เราได้เรียนรู้ถึงการเกิดเสียงว่าของปองของเล่นป๋องแป๋งเนี่ย มันเกิดเสียงได้อย่างไร เด็กๆจำได้ใช่ไหมคะ เกิดจากการเหวี่ยงของ เชือกที่ผูกลูกปัดอยู่ไปกระทบโดน หน้ากองหน้ากอง ที่เป็นไม้เป็นพลาสติกนะคะ การกระทบกันของวัตถุ ทำให้เกิดเสียงนะคะ เอาละค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะครูแอดต้อง ลาไปก่อนนะคะ แล้วเราเจอกันในคลิปหน้านะคะ คลิปต่อไปจะเป็นอะไรนั้นให้เด็กๆได้รอติดตามดูนะคะ มีอะไรสนุกๆมาฝากเด็กๆด้วย ส่วนกองป๋องแปงเด็กๆอยากเล่นนะคะ ก็ให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยทำให้ก็ได้นะคะ ใช้กระดาษแข็งวงทำเป็นวงกลมขอบเนี่ยนะคะ กลมๆก่อน แล้วก็เจาะรูนะคะ เอาเชือกใส่เข้าไปผูกลูกปัดนะคะ แล้วก็ข้างหน้าก็อาจจะเอากระดาษบางๆ เช่นกระดาษแก้วนะมาแปะติดไว้ แล้วก็ทำด้ามจับ แล้วก็ลองไปหมุนเล่นดูนะคะ ว่าจะเกิดเสียงไหม แล้วเสียงเป็นแบบของครูแอดหรือเปล่า หรือเป็นอย่างไรนะคะ เด็กๆลองทำดูลองเล่นดู และอย่าลืมเล่าให้ครูแอดฟังด้วยนะคะ ครูแอดรอฟังอยู่นะคะ ค่ะ วันนี้ ไปก่อนละค่ะ บ๊ายบาย